สวัสดีครับเพื่อนๆมาเคลียร์ประเด็นของน้องต่ายพรรณนิภากันดีกว่าครับผมวันนี้ก็มาสรุปข่าวสั้นๆได้ใจความนะครับหลังจากที่น้องกระต่ายพรรณนิภาได้ออกมาโพสต์ตอบในคอมเมนต์ใน Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่มีกระแสข่าวเนี่ยมีการตั้งท้องมีการแอบคลอดลูกนะครับมีการแอบคบกันกับ ผู้จัดการส่วนตัวนะครับแต่ความจริงเป็นยังไงนะครับวันนี้น้องกระต่ายพรรณนิภาได้ออกมาโพสต์ตอบข้อสงสัยของบรรดาแฟนคลับทุกๆคนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าว่า ที่น้องกระต่ายโพสต์ตอบแฟนคลับเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับผมทำไมถึงเรื่องราวออกเป็นอย่างนี้ถึงมีคนปล่อยข่าวแบบนี้นะครับความจริงมันก็คือความจริงนะครับผมเดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเพื่อนๆจะได้รู้แน่นอนว่าอะไรเกิดขึ้นแน่ครับผม โดยน้องกระต่ายได้โพสต์ว่านะครับผมเรื่องที่มีแชทหลุดออกมาบอกว่าครูได้กับกระต่ายเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อ เอาไปเป็นข้ออ้างของครูที่ใช้กับเมียเก่าครูเพราะครูเคยทะเลาะ กันและเลิกลากันมาหลายครั้งแล้วแต่รอบนี้ครู ต้องการจะเลิกและไม่คิดจะกลับไปเลยต้องใช้เหตุผลนี้ และเราก็มีการคุยกันก่อนว่าจะใช้เหตุผลนี้ เพราะก่อนหน้านี้เมียเก่าครู แกคิดว่าตายชอบครูครูชอบตาย และความเป็นจริงทุกอย่าง มันคือความฝันของตายไม่มีอะไรเกินเลยขอบคุณค่ะก็เป็นคอมเมนต์ที่น้องกระต่ายโพสต์นะครับแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ถามว่าเคยได้กับครูไหมขอตอบณตรงนี้เลยนะคะว่าไม่เคยและไม่เคยคิดที่จะมีค่ะก็เป็นคำตอบที่น้องกระต่ายตอบบรรดาแฟนคลับชัดเจนนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องกระต่ายสู้ๆนะครับผ่านพ้นเรื่องดราม่านี้ไปได้โดยเร็วนะครับผมเหตุผลมันก็คือนั่นแหละที่อ่านให้ฟังก็คือเป็นเหตุผลข้ออ้างของครูที่ให้น้องกระต่ายช่วยนะครับเพื่อที่จะเลิกกับภรรยา เก่าของครูนั่นเองนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับติดตามผลงานของน้องต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้น้องสู้ๆนะครับผมเพลงผลงานเพลงดีๆออกมาเรื่อยๆเพราะว่า เราเองก็ได้เห็นน้องมาหลายปีตั้งแต่น้องอายุสิบห้าตอนนี้น้องอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดแล้วนะครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับครูก็ได้โพสต์เหมือนกันว่า ผู้จัดการจวดๆนะครับกระต่ายพรรณนิภาตามมาเยี่ยมหลานมาอยู่นะครับกระต่ายไม่ได้มีลูกนะอย่า ด่าผมนะครับผมขึ้นฟีดทีเถอะนะก็เป็น คอมเมนต์ใน TikTok ที่คุณครูออกได้มาโพสต์เหมือนกันนะครับแฟนคลับหลายคนก็สบายใจได้นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือน้องกระต่ายมีเหตุผลมาอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับผมไงก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะมีการแถลงข่าวหรืออย่างไรนะครับมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องแฟนคลับของน้องกระต่ายได้ดูได้ฟังกันอีกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจและเป็นความคิดเห็นกัน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผม จะพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็จะหาข่าวมาลงให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามข่าวตามกระแสโซเชียลต่างๆมากมายนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน
I can hear the sound.